ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ชื่อ channel ตัวเองจำไม่ได้เลย ผม Armkung Gamer นะครับ เข้าปากวะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Swordigo ก็ เหล็กและทำไมต้องเหล็กด้วย เวลาผมใช้แบตมันต้องเหล็กประจำเลย อะไรครับ ก็ถ้าเหล็ก ผมก็จะกลับมานั่งตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Swordigo พูดทำไมสองครั้งก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน part 5 part 5หรือ part 6วะ ไม่รู้ดิ ก็ผมอัพ part 1ไปแล้วนะครับ ตอนที่ผมเล่น part นี้ ตอนที่ผมอัดตอนนี้คือผมอัพ part 1เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้จะมีคนไปดูยังก็ผม <laughs> เพิ่งเคยอัพนี่ เออ ใช่ เอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ย อย่ามายุ่งกับกู กูไม่รู้ โอเคครับก็ ช่วยกดติดตาม ติดตามหรือ subscribe ไม่รู้เรียกอะไร ผมเรียกติดตามแล้วกัน เพราะผมมันเขียนติดตามนะครับ ก็ subscribe อะไรนะครับ ก็ช่วย sub พูดมาก ก็ช่วยกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไลค์แชร์แบบไม่แชร์กันนะครับ ก็ แชร์ได้ก็ดีนะครับผม โอเค เนี่ยผมจะตายเนี่ยบอกเลย part ที่แล้ว ก็ part ที่แล้ว fail โคตรๆครับ เอ้ย ลืมเวลาบล็อก part ที่แล้วโคตร fail ครับ ลงตรงตายตลอดนี่ก็จะตายอีกแล้วเนี่ย พยายามจะ เฮ้ย เลือด เลือด โอเค ขอบคุณครับ น่ะ กูว่าแล้ว ไอ้ควายเอ้ย เอ้ย กูเนี่ยควาย เอือ ไอ้เหี้ยไม่ว่านะ ว่าเขาเลยกู แม่ง เฮ้ย มาหน้า โอเค เลือด โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มึงมานี่เลย ไอ้ห่า กวนส้นตีน เหรอ ไอ้เหี้ยไม่กวนส้นตีน กูจะตายหายแล้วเนี่ย กูจะตายเพราะมึงเนี่ย เดี๋ยวขอเลือดหน่อยมีไหม ขอเลือดได้ไหม ตอนนี้แม่งเลือดสำคัญกว่าเงินอีกไอ้ห่าเอ้ย อย่าให้กูมีเงิน50นะกูซื้อขวดเลือดเมื่อไหร่มึงจะเก็บ กูซื้อขวดเลือด ขวดเลือดเหี้ยอะไรพูดไม่ชัดอีกแล้ว ขวดเลือด เรียกถูก ถูก ถูกเหี้ยอะไรกู เรียกถูก กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไอ้สับแมวเอ้ย ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน แม่งไม่ลงมา มึงลงมา จะลงมาไหมไม่ลงมางั้นกูฆ่าไอ้ห่านี่ก่อนนะ เลือด โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคครับ รอดตายไป กูไม่สู้กับมึงแล้วแม่ง สู้กับมึง กูแม่งตายตลอด โอเคครับ ไป กูกดอัดยังวะ ดูก่อน โอเคก่อนแล้วแหละ ก็อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ เปิดพัดลมอยู่ โอเคครับ กูไม่ยุ่งกับพวกมึงอะ ไปละไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกูตาย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะตายกับมึงอีก มาดิ ตื่นขึ้นมา ชีกีตาล่างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามาไอ้เหี้ยเพลงเก่ามากเลย ก็ไม่เก่าไม่ถึงกับเก่ามากโอเคครับ ขอบคุณสำหรับเลือดมือนี้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่โทริโกะโอเคครับขอบคุณสำหรับเลือดมือนี้อีกนะครับโถยแม่ โอ้ขอโทษครับ ขออภัยด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวกูตาย กูไม่ตายก็บุญแล้วแต่เมื่อกี้ที่พูดคำหยาบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มึงมานี่ ก็ผมพูดหยาบอยู่แล้วแต่คำเมื่อกี้ก็ขออภัยนะครับคือ ตัดคลิปดีไหมเนี่ย ไม่ตัดแล้วกันครับตัดไม่เป็น ตัดไปนะครับแต่ขี้เกียจครับ ขี้เกียจไม่น่าตัดเลยก็ขอ ทาง YouTube อย่าเบนผมเลยนะครับ ขอแล้วครับ นี่มานี่เลย ที่เกมนี้มันมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย กูว่ากูปิดเสียงไว้ดีกว่า แต่เสียงนี้มันไม่ใช่เป็นเสียงเกมมาจาก อะไรนี่วะไม่เป็นไรปิดเสียงไปแม่งเลย จะตายอีกแล้วเนี่ย เมื่อไหร่กูจะเจอจุด save เนี่ย จุด save กูเจอละกูรอดแล้ว โอเค กูได้จุด save แล้วแค่มาเกมสิ6 นัด อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย5 นาที ไปแล้ว กูเพิ่งมาถึงกูเพิ่งผ่าน แม่ง น่ะกูตกอีก แม่ง โอ้ channel กูหยาบเหลือเกิน มามึงหมุนมาดิ โอเค กูไม่สู้กับมึงหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยกูแพ้เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันตีกูได้ด้วย โดนระเบิดไปดิหาเลย ไอ้เหี้ยแม่งตีระยะไกลได้ไอ้ควายเนี่ย ตัวเท่าควาย แม่งไม่โดนอ่ะ มึงมานี่ ขอบคุณครับที่โยมโดน damage ไม่รู้ ไปฆ่าแม่งกูไปอะ กูตาย เลือดขอบคุณครับ อยู่ในถ้ำมอง ไม่ใช่ครับ อ้าว ไป อ้าวหล่นอีกโอ้ ขว้างตรงนี้ โอเคครับ ไปได้ยัง กูเข้ามึงมีเมืองไหมกูได้ไหม เออไอ้เหี้ยจุดเซฟก็ยังดีวะอะไรครับ อะไรมึงพูดใหม่ดิ ซาร่าเออเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยมันพูดไม่เหมือนเดิม แม่งเลย อย่างนี้ครับ เดี๋ยว ตกลงผมต้องไปทางไหนครับ นี่มันทางอะไรเนี่ย นี่มันคือทางอะไร พอดูดีแล้วมันก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา บางคนไอ้แย่แม่งเพลงโคตรเก่า อะไรเนี่ย บอสเหรอเอ้ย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  บอสเหรอ ไอ้เหี้ยมันตีไม่เข้าไปละไปละไปละ กูไม่ยุ่งแล้วกูไปแล้ว เหี้ยแม่งยิง ไอ้เรดาร์เหี้ยนี่ก็ตามมันจะได้ ทุกคนได้ยินเสียงรถพัดลมไหมครับ ไม่ได้เปิดอยู่ข้างๆหูนะก็เป็นพัดลมติดผนังแล้วจะมาโปรโมท ไม่โปรโมทนี้แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย ครับนี่มันทางอะไร โอ้โห เออเดี๋ยว มันมีของแน่ ไม่ใช่มีเป็นของมานะคือ มีอะไรให้กูบ้างครับ กูไม่ใช้มันอะ ใช้นี่ดีกว่า จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ห่านี่กวนตีนกวนตีนเหรอ โง่ ขึ้นได้ด้วยครั้งที่แล้วผมมาผมขึ้นมาใช้ได้นะเนี่ย ตายไปซะ เหมือนโดนเล่นของใส่กันโอ้อย่าร้องเดี๋ยว เออว่ะกูร้องงี้กูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลง มึงอย่าเสือได้ไหม นี่กูมาตรงไหนเนี่ย ว้ามีของ อะไรเงินหรือ EXP ขอ EXP ได้ไหมเงินกูมาทำเพื่ออะไร170เอ้ย170เหี้ยอะไร150 บาท เพื่อความฝันอันนั้นอ๋อแล้วกูซื้อไปแล้วนี่วะเออว่ะ เปิด ขอบคุณครับ ทำไมมันมืดครับ ทอดผ้าป่าเลยครับ คุณคิดว่าคุณทอดผ้าป่าอยู่เหรอครับ เดี๋ยวกูตาย นี่เสร็จแล้วลูกน้องมันเสร็จเป็นตัวเรือมึง จะสู้มึงไว้ไหมเลือดกูจะหมดแล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่กดโดน มึงขึ้นมาได้ไหม มึงขึ้นมาบนนี้ได้ไหม คนดี ไม่ทราบว่าพี่ขึ้นมาได้ไหมพี่ขึ้นมาไม่ได้ครับ แล้วพี่ก็เสียทางผมแล้วครับเสียทางแล้วพี่เสียตัวแน่ครับพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออพี่เสียตัวแน่ อ้วไอ้เหี้ยเอ้ยดีนะมันตีทีครึ่งหลอด ถ้ามันตีที มันเป็นหลอดตีทีครึ่งดวงมันตีทีเดียวดวง ลดไปหนึ่งดวงกูตายแล้วเนี่ย นี่มานากูรีเจน เลเวล8เหรอแล้วกูเลเวลกี่เนี่ย กูเลเวล7โอ้ สมน้ำสมเนื้อนะ แต่มันก็สมน้ำสมเนื้อจริง เวล7กับเวล8มันก็ใกล้ๆเคียงกัน ยิง แล้วเลือดเหลือ8%แล้ว ไปเรื่อยๆเหลือ5%โอ้ จะมา cast อะไรตอนนี้เนี่ย มาเลยครับอยาก cast ยิง เอออันนี้เบอร์สักที จะคุ้มไหมเนี่ยกับของเนี่ย เอา เงินหายเลย อ๋อ ได้ลูกตุ้ม ลูกตุ้มลูกตุ้มแห่งความมืด แล้วข้างบนนี้มีอะไร พอดูดีพอดูดีแล้วก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดู damage หน่อย ถ้าออก16ถึง13ถึง26เอ้า ถ้าใส่อันนี้เลย โอ้ดาบไฟแรงกว่าไม่ไร เดี๋ยวถ้ามีชุดเกราะ มีเงินซื้อชุดเกราะเดี๋ยวค่อยใส่ในชุดเกราะรู้สึกว่ามันจะมีแบบน้ำแข็งอีกนะ แต่เห็นพวกฝรั่งผมไปดูคลิปฝรั่งมาแต่ที่ผมไม่ได้ดูวิธีเล่นนะครับผมไปแค่ไปดูของเฉยๆว่าเกมนี้มีของอะไรบ้างนะครับ อ้าวอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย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 มึงมานี่ แม่งไม่แรงเลย แล้วกูว่าตายนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาครับแป๊บนึง โอเคครับมาแล้วครับ โอเคปะ ไปต่อเลย ข้างล่างไม่ตกวงไม่ต้องไปมันแล้ว ได้ลูกตุ้มไอ้นี่มาแล้วครับ มันใช่ลูกตุ้มหรือว่าเป็นลูกธาตุวะ ฮะลูกธาตุ มันชื่อหนังไหม โอ้กูหาเรื่องโดน หนังไปลิขสิทธิ์ไหม ไม่รู้ดิผมหาเรื่องหลายครั้งอะหลายทีอะ โอ้ย เฮ้ยจุด save มีจุด save ด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ดู มีปราสาทอยู่ข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงคือตัวเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยแม่งสะท้อน damage ได้ด้วย ไม่เป็นไรกูโหดอยู่แล้ว กูจะไปถึงไหมอ่ะ แม่งลูกเป็นสีม่วงเลย ลูกเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย นี่เอามีดตัวเองไป เจ็บไหมล่ะโดนมีดตัวเองอ่ะรู้จะบ้างว่ากูเจ็บยังไง เพราะกูโดนมีดเฮ้ยมานามานาเดี๋ยวเลือดเลือดเลือดโอเคขอบคุณครับ อ้าวมานาหาย ชิบหายอ่ะ เสียงทีวีทุกคนได้ยินเสียงทีวีผมไหมครับ ไอ้เหี้ยนารูโตะถึงพอดี คือผมชอบอ่านว่าผมปัญญาก็ได้ครับแต่ผมชอบดูนารูโตะครับ นี่ระเบิดได้ไหมเนี่ย ไม่ลองก็ไม่รู้ อ๋อระเบิดได้ด้วย ข้างล่างนี่มีอาไผ อะไร อ๋อ ครับมา มีเงิน101 บาทแล้ว แล้วทางเมื่อกี้มันคือทางอะไร ตรงนี้ครับผมผ่านได้ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมเคยแต่ผมไม่ใช่รู้ว่าไอ้เฮ้ยเฮ้ย ว่าไอ้ลูกตุ้มสีม่วงมันอยู่ตรงนั้นนะเพราะผมไม่เคยขึ้นไปข้างบนไง ตอนผมเล่นครั้งที่แล้ว ก็โง่ไปเลย สะท้อน damage เหรอ ตายไปดิ สะท้อน damage เนี่ยครับอันนี้มันจะแบบล่วงได้ครับ ข้างบนมีของนะครับ มีเงินหรือขวด EXP นะเอ้ยขวด E back E back E อะไรขวด EXP รู้สึกว่านะครับ ใช่ไหม ใช่ด้วยอัพอะไรดี เขาต้องอัพมานานแล้วนะ อ๋อไม่ใช่อัพ Attack Attack เสร็จเลือดเลือดเลือดแล้วก็มานา ครับ Attack แรงโจมตี พลัง ครับ มา ไปอีกเหรอ ระเบิดไปดี ก็ว่าไม่ทราบ ว่ามีอะไรกับผมครับมีอะไรนักหนาครับมีอะไรกับผมนักหนาครับ มีอะไรครับ มึงโดนกูฟันอีกทีมันก็ตายอ่ะพูดเฮียพูดไม่ทันขาดคำ มันมีทางนี้มาไปทางไหนเนี่ย แต่อยู่ข้างหลังนู่น นี่มันทางอะไร จุดจุดจุด อ๋อตรงนี้จำได้แล้ว เราต้องไปเอากุญแจที่ อัศวินมันใช่อัศวินแล้ว ไม่รู้หุ่นตุ๊กตายาง มันใช่หุ่นตุ๊กตายาง มันหุ่นอะไรเนี่ย ไม่รู้ครับเดี๋ยว ผมจำได้มันจะเป็นหุ่นให้กุญแจทองเรา เฮ้ยขึ้นนี่ มันเป็นไอตัวหุ่นให้หรือว่าผมต้องไปเก็บในกล่องข้างล่างอะ จำไม่ได้แล้ว แต่เราต้อง แต่รู้สึกว่าเราต้องไปคุยกับไอหุ่นนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีดีครับต้องไปคุยกับไอหุ่นนั้นก่อน โอ้เกือบตกนะ เกือบตกนะเมื่อกี้อ๋อนั่นนะกุญแจ ครับไม่อ่านซับครับ ขอบคุณครับสำหรับกุญแจ สำหรับกุญแจมือนี้ นะ แล้วกูก็ตกลงไป เล่นกากมากครับกู มึงอย่ามาขวางกูได้ไหม อ้าวกูต้องไปเปิดดังหน้าอีก ขวด EXP 352 EXP เลเวล8แล้ว เดี๋ยวก็ต้องอัพเลือดหัวใจ ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ถุย part 1มาอีกแล้วครับ เกมจีบสาวมาอีกแล้วครับ โอ้ เมื่อไหร่กูจะได้ไปเนี่ย เออ กูได้ไปสักที ข้างบนนี่มีอะไรไหม มีไอ้หานี่ไง ไปไม่ได้ เออ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ผมไปไม่ได้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เลือดขอบคุณครับ เลือดมีไหม ไม่มีเลือดให้กูเลย โอ้ เงิน111โถ111เป๊ะ นี่ จะมีลูกไฟด้วยครับ ลูกไฟหรือลูกตุ้มไหมเนาะ เฮ้ย ลูกไฟดี ลูกไฟสีเขียวครับ โอ้ มันอึดว่ะไอ้นี่ อึดเด้อ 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 ก็คลิปที่แล้วเฟลไปมากครับ ตายรัวๆเลย อย่าฟันเร็วได้ไหม เดี๋ยวผม โอ้ มันฟันเร็วครับ ไม่ โดนยิงไป กูจะตายแล้วเนี่ย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เอ้า ทำไมตายครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย คลิปนี้ 20 นาที อะไรครับ 20 นาทีอาจจะครับ อัพคลิปนี้ช้าหน่อย โอเคครับ ก็เอาอีกแล้ว ชอบเลยขึ้นแบบเนี้ย เกมแคปงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากครับ กด Subscribe ช่วยกด Subscribe ด้านล่างนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ